ชมคือการเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เขาทำงานกันอย่างเข้มแข็งและเต็มที่ เพื่อจะช่วยให้สังคมของเราดีขึ้นค่ะ
นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีมอบโล่เข็มประกาศเกียรติคุณแก่อาสาสมัครดีเด่นและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นรวมถึงเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการบอกว่าการมอบโล่เกียรติคุณในครั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างแก่อาสาสมัครและองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นโดยครั้งนี้ได้มีผู้เข้ารับโล่และเข็มประกาศเกียรติคุณรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบคนประกอบด้วยอาสาสมัครดีเด่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นสิบเอ็ดคนและอพมดีเด่นจำนวนยี่สิบแปดคนค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ อาสาสมัครทุกท่านนะครับที่ได้รับการเชิดชูเกียรติในวันนี้รวมถึงองค์กรนะครับที่ได้รับการ เชิดชูเกียรติ ก็อยากจะฝาก ไปถึงอาสาสมัครทั่วประเทศนะครับว่า ท่านทำความดีนะครับซึ่งยังมีคนอีกจำนวนมากนะครับที่ มีความยากลำบากก็อยากจะเป็นกำลังใจและก็ขอชื่นชมอาสาสมัครทั่วประเทศนะครับที่เป็นผู้เสียสละอยู่ครับ
ผู้ที่เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ต่างรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมและเชื่อว่าสังคมยังมีความหวังกับคนรุ่นต่อไปซึ่งสิ่งเล็กๆที่คนไทยทำให้ชาวโลกได้เห็นก็คือคนไทยไม่ทิ้งกันโดยทุกคนที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระนั้นมีอยู่ทั้งประเทศและพร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อส่วนรวมต่อไปค่ะ
ภูมิใจดีใจที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ เด็กรุ่นหลังทำแต่ความดี นะคะ จะได้ช่วยเหลือสังคมตลอดไป
อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆด้วยกันนะคะให้มาร่วมเป็นเอ่ออาสาสมัครนะคะช่วยเหลือสังคมเพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยอยู่อย่างเป็นสุขนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเอ่อสามารถ แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับประชาชนได้ค่ะ